รอบที่แล้วคุณอาจจะเข้ามาได้เพราะหน้าช่วยคุณรอบนี้มันเป็นรอบของการเดินอ่ะเพราะฉะนั้นเดินคุณก็ต้องทำได้
สำหรับพี่เกดนะคะ หมายเลข1เดินยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลย
ชอบหมายเลข2มากค่ะหุ่นดีเดินสวยนะคะ
ชอบหมายเลข2ค่ะ
งั้นก็แปลว่าหมายเลข
1คงต้องกลับบ้านก่อนนะคะวันนี้
ค่ะ ตกค่ะอ่ะเฉลยหน่อยค่ะ พี่ชอบมากเลยพี่อยากให้จีน่ามาอยู่ทีมลูกเกด
หมายเลข4ดูเดินเซ็กซี่มาก
เดินสวยทั้งคู่นะคะแต่ว่าสำหรับหมายเลข3คริสอยากจะให้เพิ่มความมั่นใจอีกนิดนึงแต่ว่าหุ่นดีมากทั้งคู่เลยค่ะ
ผ่านไหมคะ
คริสได้ทั้ง3ทั้ง4เลยค่ะ
ของพี่4ได้แต่พี่ว่า3ยังขาดความมั่นใจแล้วก็โพสยังไม่ได้อ่ะ พี่ว่ายังต้องกลับไปฝึกอีกหน่อย
ก็เห็นด้วยกับพี่เกดค่ะ
เปิดหน้าเลยค่ะ
เปิดหน้าเลยค่ะ
เบอร์3ค่ะ
เห็นไหมนี่น้องฟ้าใส
โอ้
บีน้ำทิพย์
sorry ขอโทษ
ไม่เจ็บที่สุดเลยคนนี้คริสไม่อยากให้เขาไปเลยถ้าเกิดปีหน้าคริสมีโอกาสได้มาทำ The Face อีกนะอยากให้ฟ้าใสมาสมัครอีกรอบขอร้อง
ชอบเบอร์7
เหมือนกัน
เบอร์7ต้องให้แล้วแหละ
เบอร์7สะดือดำมากเลยนะ โหเสร็จแล้วหนูต้องไปเช็ดหน่อยนะลูก <laughs> เขียวเลยอ่ะก็เห็นอยู่อ่ะ
แต่ละตกใจอาหารไปมองพอดีเลย
ก็ใช่ไหมล่ะ
อ่ะเปิดหน้าก่อนเบอร์7เปิดหน้าก่อน
ใช่ลิลลี่
ลิลลี่ ค่ะสำหรับน้องเบอร์7นะคะคือน้องเขาเด็กมากอ่ะเขาก็อาจจะแบบลืมเรื่องการดูแลตัวเองเกินไปแต่นี่ก็ ด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะ
เบอร์8ว่าไงคะ
คริสให้ค่ะ
26ผ่านค่ะ
โอ้ยดีใจมาก
โอ้
น้องเจสซี่ ดีค่ะน้องเดินสวยพี่ดีใจ
ทีมพี่นะ เจสซี่ค่ะทีมพี่นะคะ
พี่คะพี่เริ่มน้องก่อนนะคะ
ไม่ให้น้องเลือก คิดไว้นะคะพรุ่งนี้
ก็แล้วแต่
31เดินเกรง
ผอมไปอ่ะพี่ว่า พี่ให้ผ่านไม่ได้นะคะ32
โนทั้งคู่เลย เมื่อกี้เดินย่องไปนิดไม่รู้รู้สึกเหมือนกันว่า
ย่องนิดหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะมันมีคนอื่นที่เดินสวยกว่ากระฉับกระเฉงกว่า ไง
ผ่าน <laughs> มันย่องแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป คอยเสียงคอยเสียง
แต่มันไม่ outstanding อ่ะคนอื่นเนี่ยขนาดมีที่เปรียบเทียบด้วยนะนี่เดินคนเดียวแล้วยังไม่ได้แบบ
ค่ะ
เด่นออกมาพี่เกดก็เลย
ไม่ผ่านค่ะคริส
ขออนุญาต bye bye
ใครเอ่ย เสียใจด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเห็นไหมทำไมไม่เชื่อบี
แต่พี่
เฮ้ยทำไมพยายามแล้วอะไรเงี้ยแต่สองคนนั้นเขาไม่เอาจริงๆอะไรเงี้ย
ทำไมไม่เชื่อบี
พี่ด้วย
ตอนหนูเปิดหน้ามาค่ะแล้วก็ได้ยิน mentor กรี๊ดสุดเสียงค่ะแต่พี่ลูกเกดนี่น่าจะดังสุดรู้สึกสะใจชนะ The Face ก็โอกาสน้อยแต่ได้ยิน mentor กรี๊ดพร้อมกันก็น่าจะน้อยอยู่เหมือนกัน
น้องเชอเอมจริงๆพี่ไม่ได้เสียดายหรอกค่ะพี่เล่นไซโคกับ mentor อีก2คน พี่กำลังเล่นเกมค่ะ พี่รู้แล้วนะว่าพี่จะเลือกใคร
เขาจะเลือกพี่หรือเปล่า
รู้ด้วยเหมือนกันค่ะ
เลือกพี่แน่นอนเพราะพี่เคยชนะแล้วค่ะ
ก็ไม่แน่นะพี่เกดหนูครบเครื่องนะ
อาจจะเลือกบีก็ได้ใครจะรู้